สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูเปิ้ลนะคะ ต่อจากคุณครูก้าวในรายวิชาสังคมนะคะ ซึ่งในอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณครูก็ได้สอนในรายวิชาศึกษาแต่ ในช่วงนี้นะคะ ก็ได้รับหน้าที่มาสอนวิชาสังคมนะคะ ในระดับชั้นป.1 นะคะ ซึ่งคุณครูก้าวก็ได้สอนไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 จนถึงสัปดาห์ที่ 10 นะคะสำหรับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 11 นะคะ ต่อเนื่องจากคุณครูเขานะคะ ทีนี้มาตกลงกันก่อนว่าในส่วนของรายวิชาสังคมของคุณครูเนี่ยนะคะ ก็ จะมีสมุดหนึ่งเล่ม มียังคะสมุดหนึ่งเล่มก็เป็นสมุดปกอ่อนนะคะ สมุดปกอ่อนหนึ่งเล่มนะคะ ให้น้อง นะคะ เขียนเป็นวิชาสังคมไม่มั่นใจว่าคุณครูก้าวให้น้องเขียนแล้วยังนะคะ แต่คุณครูก็บอกว่าคุณครูมีงานให้ทำเยอะแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใบงานชิ้นงานน้องก็เก็บรวบรวมไว้นะคะ ทุกสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอามาคะแนนมารวมกันอีกครั้งหนึ่งในการ วัดผลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคาบนี้ลูกมีสมุดหนึ่งเล่มแล้วก็หนังสือทุกครั้งตอนเข้าเรียนลูกก็จะต้องมีด้วยนะคะ เพื่อใช้ในการประกอบการเรียนนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการออมเงินนะคะ ซึ่งต่อเนื่องจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่ผ่านมานะคะ การออมเงินอันดับแรกลูกต้องมาทำความรู้จักก่อนรู้จักเงินไหมคะ เงินเนี่ยสกุลเงินมันมีหลายอย่างนะคะ ถ้าเป็นของไทยเนี่ยเขาเรียกว่าสกุลเงินบาทนะคะเขาเรียกเป็นบาทนะคะ การออมเงินคืออะไรคะลูกทราบไหมคะ ใครทราบบ้างการออมเงิน ถ้าน้องดูไปประกอบไปนะคะ ในหนังสือการออมก็คือการเก็บเงินรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคตหรือเก็บเงินเอาไว้ใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ถือว่าการออมเงินใครออมเงินบ้างแล้วเอ่ยหลายคนนะคะ คุณครูมั่นใจว่ามีการออมเงินนะคะ เราออมเพื่ออะไรคะลูกก็เขาบอกว่าเพื่อเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในอนาคตข้างหน้าหรือว่ายามจำเป็นนั่นเองนะคะ การออมถามว่าออมเราก็ต้องทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เราเก็บหอมออมริบไว้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เช่นสมมุติว่าถ้าเราออมไว้ที่บ้านเนี่ยใน1วันนะคะลูกมีกระปุกใช่ไหมคะเขาเรียกว่ากระปุกออมสินถ้าน้องหยอดไว้วันละ10 บาท10 บาทนะคะในแต่ละวัน1วันเราได้10 บาท5วันเราได้เท่าไหร่คะ 5 วันเราได้กี่บาทเราได้50 บาทนะคะ ถ้า10 วันล่ะ10 วันเราก็ได้100 บาทนะคะนี่แค่10 วันนะคะใน1 เดือน เรามี30 วันลูกก็สามารถออมเงินไว้ได้กี่บาทนะคะ กี่บาทคะใน1 เดือนวันละ10 บาทเดือนหนึ่งมี30 วัน เก่งมากหลายคนก็คิดตามคุณครูไปด้วยนะคะใน1 เดือนเราก็สามารถออมเงินได้300 บาทนะคะเราออมไว้ทำไมก็ไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นนะคะซึ่งมนุษย์เราเนี่ยมันมีความจำเป็นเยอะแยะมากมายนะคะทีนี้ ยิ่งในยุคในสมัยนี้เราต้องรู้จักเก็บรู้จักออมรู้จักประหยัดนะคะ เราออมไว้แล้วโดยวิธีการไหนบ้างอ่ะ น้องออมไว้ที่บ้านเนี่ยออมโดยวิธีการไหนบ้างคะ ออมวิธีการไหนบ้างหลายอย่างด้วยกันนะคะอาจจะหยอดกระปุก ฝากคุณพ่อคุณแม่ฝากธนาคารนะคะ เพื่ออะไรคะลูกเพราะมันมีประโยชน์เหมือนที่คุณครูบอกไปแล้วไงว่าการออมเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะคะก็บอกว่าการที่สมาชิกในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวเราก็เรียนเรื่องครอบครัวในรายวิชาศึกษาไปแล้วใช่ไหม มีใครบ้างล่ะสมาชิกในครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายถ้าทุกคนช่วยกันรู้จักประหยัดรู้จักอดออมนะคะครอบครัวของเราก็จะอยู่อย่างมีความสุขนั่นเองรู้จักเก็บออมจะช่วยทำให้ครอบครัวมีเงิน ไว้ใช้ยามจำเป็นใช่นะคะ ประโยชน์ของการออมเงินมีประโยชน์อะไรบ้างตอบได้ไหมคะประโยชน์ของการออมเยอะมากเลยนะคะอันดับแรกลูกดูนะคะค่ารักษาพยาบาลอันนี้ถามว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจำเป็นไหมคะจำเป็นมากๆเลยนะคะชีวิตคนเราถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ก็ถือว่าเป็น ลาภอันประเสริฐเขาบอกว่ามีเงินเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นแสนเป็นล้านนะคะแต่ถ้าร่างกายของเราเป็นโรคนะคะเราก็ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นนะคะค่ารักษาพยาบาลเราก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เวลาลูกเจ็บไข้ไม่สบายเห็นไหมคะทุกคนพ่อแม่ก็ต้องพาไปหาหมอนะพอพาไปหาหมอปุ๊บมันมีค่าอะไรลูกมีค่าใช้จ่ายนี่แหละเราเอาเงินนี้นะคะไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลเห็นไหมคะ ค่าซ่อมแซมบ้าน บ้านมีความจำเป็นไหมมีเยอะมากเหมือนกันเห็นไหมคะเราทุกคนอยู่ที่บ้านต้องมีอาคารมีบ้านมีเรือนมีห้องนอนมีของใช้ต่างๆในบ้านเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้เราก็ต้องเอาเงินนี้ไปใช้จ่ายต้องเอาเงินไปซื้อนะคะ ค่าอะไรอีกคะ ต้นทุนค้าขายเห็นไหมคะ คนที่จะต้องประกอบอาชีพคนที่ประกอบอาชีพทั้งหมดมันจะต้องมีต้นทุนทุกอย่างมีการลงทุนนะคะ ทุนก็คือเงินที่เราลงไปนั่นเอง ถ้าเราไม่มีเงินเราสามารถลงทุนในการค้าขายได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราจะเปิดร้านขายของ เราก็จะต้องมีต้นทุนนะคะ เพื่อที่จะเอาเงินเนี้ยที่เราออมไว้เนี่ยไปเป็นเงินทุนในการค้าขายหรือว่าในการประกอบอาชีพนั่นเองนะคะ อีกอันนึงนะคะคืออะไรคะ ฝึกความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์อย่างไรมันเกี่ยวอะไรกันกับความซื่อสัตย์นะคะ ก็คือนะคะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง หมายถึงว่าตรงนี้เราออมเราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ในเมื่อเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าในแต่ละวันเราจะต้องรู้จักประหยัด เราจะต้องมีเงินเก็บ เพราะฉะนั้นเราต้องซื่อสัตย์ เราต้องเก็บให้ได้นะคะ คนที่มีเงินเก็บนะคะ เขาต้องมีความซื่อสัตย์ต่อการใช้จ่ายนะคะ เราตั้งเป้าไว้แล้ว เราคิดไว้แล้วว่าจะต้องเป็นเงินออม10บาท แล้วก็จะต้องให้เหลือ10บาท นั่นเราซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะ ฝึกความประหยัด อันนี้ก็เช่นกันนะคะ เราต้องรู้จักประหยัดนะคะ เขาบอกว่าการประหยัดเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ถ้ามีสลึงก็ต้องหาสะสมให้ครบ1บาทนะคะ10บาทเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ การออมเนี่ยมันจะเริ่มจากน้อยไปหามากนะ ไม่ใช่มีอยู่เป็นหมื่นแล้วเหลือลดลงเป็นเหลือ 5,000 3,000 เหลือ0บาทอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกเก็บตั้งแต่1บาท2บาท3บาทให้ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือการออมนะคะ ฝึกความประหยัด นอกเหนือจากนี้ความมีวินัย นะคะ มีวินัยในเรื่องอะไรล่ะคะ ก็คือในส่วนของเรื่องการใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเราต้องมีวินัยในการใช้จ่ายนะคะ อันไหนที่เป็นของฟุ่มเฟือยหรือว่าไม่ควรที่จะซื้อ เราควรที่จะซื้อไหมคะ ไม่ควร ของเล่นควรไหมคะ ในบางครั้งก็ไม่ควรเช่นกัน บางบ้านเนี่ยมีของเล่นเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่เต็มบ้านแล้ว แต่พอไปเห็นของเล่นชิ้นใหม่ น้องก็อยากจะได้อีก อันนี้นะคะ เราออมเป็นไหม ออมไม่เป็น เรามีวินัยในการใช้จ่ายไหมคะ ไม่มี ถือว่าดีไหมคะ ไม่ดี ใช่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นลูกต้องมีวินัยในการใช้จ่ายนะคะ อีกอันนึงนะคะ ค่าอะไรคะ ยามจำเป็น โอ้ ค่าอาหารเนี่ยจำเป็นที่สุดเลยนะ ในแต่ละวันเราต้องกินอาหาร ถ้าเราไม่มีเงิน เราจะซื้ออาหารได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพ เพื่อซื้ออาหารนำมาดำรงชีวิตให้กับเรานะคะ หรือครอบครัวหรือคนที่เราดูแลนั่นเองนะคะ ก็คือพ่อแม่เนี่ยถ้ารู้จักออมก็หาเงินนะคะ ซื้ออาหารเลี้ยงลูก เราก็เช่นกัน เราสามารถเก็บเงินจากที่คุณพ่อคุณแม่ให้ไปโรงเรียนเนี่ย เราเก็บออมไว้ได้เพื่อเป็นค่าอาหารนะคะ สุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าเป็นค่าอะไรบ้างคะค่าเล่าเรียนเห็นไหมคะจำเป็นไหมคะลูกจำเป็นอันนี้ประโยชน์ของการออมเงินเขาบอกว่าเพื่อ ที่จะ ให้ครอบครัวมีเงินใช้จ่ายในยามจำเป็นเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่รู้จักเก็บรู้จักออมมันก็ไม่มีเงินเหลือเก็บเราก็ไม่มีเงินใช้ยามจำเป็นนั่นเองนะคะประโยชน์ของการออมเงินลูกก็รู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะก็บอกว่าการใช้ จ่ายเงินเกินตัวการใช้จ่ายเงินเกินตัว หมายความว่ายังไงคะ ก็คือเราจ่ายเงินมากกว่ารายได้ที่เราได้มาสมมุติคุณครูยกตัวอย่างนะคะน้องมาโรงเรียนคุณแม่ให้เงินมา20 บาท เราจ่ายหมดแล้ว20 บาทเราอยากซื้อขนมอีกอยากซื้อไอติมอีกอยากซื้อของเล่นอีกเราไม่มีเงินแล้ว ทำไงทีนี้ไปยืมเพื่อน ตัวเองให้เขาหน่อยสินี่คือยืมละยืมเงินเพื่อนแล้วแสดงว่าเราใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะแต่ การที่ใช้จ่ายไม่เกินตัว มันหมายความว่าไงไม่เกินตัวก็คือไม่เกินเงินรายได้ที่เราได้มาในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นเกินตัวกับไม่เกินตัวไหนดีกว่าคะก็คือไม่เกินตัวนั่นเองถ้าเมื่อไหร่เราใช้จ่ายไม่เกินตัวแสดงว่าเรามีเงินเหลือเก็บหรือว่าเหลือเงินออมนั่นเองนะคะ การใช้จ่ายเงินไม่เกินตัวหรือไม่เกินรายได้นะคะที่เรามีนะคะซื้อสิ่งของที่จำเป็นก่อนสิ่งของที่ มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรา เกิดหนี้สิน นะคะเห็นไหมคะคนที่เกิดหนี้สินก็คือเขาจ่ายเกินตัวโอ้ยซื้อเยอะแยะมีรายได้ 1,000 ไปซื้อของ 2-3 พันอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เกินตัวทำให้เรามีหนี้สินแต่ถ้าเมื่อไหร่เราจ่ายเงินไม่เกินตัวนะคะเราก็มีเงินออมมีเงินเหลือเก็บนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะคุณครูฝากให้ลูกๆทุกคนนะคะต้องรู้จักประโยชน์ของการออมเงินแล้วก็ฝึกการออมเงินให้เป็นนิสัยว่าเราต้องฝึกให้ได้นะคะมีวินัยในการใช้จ่ายนะคะฝึกรู้จักประหยัดรู้จักอดออมวันละกี่บาทคะวันละ5 บาท10 บาทนะคะหลายวันก็ได้หลายบาทเพราะฉะนั้นเราออมไว้เป็นเงินเก็บได้เยอะๆก็นำไปฝากธนาคารเป็นของเรานะคะเราสามารถจะซื้ออะไรตามที่เราต้องการได้นะคะคุณครูฝากให้ลูกๆทุกคนนะคะรู้จักอดออมนะคะแล้วก็รู้จักประหยัดนะคะสุดท้ายคุณครูมีการบ้านให้น้องๆด้วยนะคะให้ทุกคนทำลงในสมุดแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งให้กับคุณครูทุกคนทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการออมไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันคาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ